สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะวันนี้หนิงจะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของน้องคนนี้ให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เราได้มองถึงจุดหนึ่งว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วชีวิตบางมุมเนี่ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะการเดินสายฝอไม่ใช่ว่าจะมีความสุขทุกคนนะคะ ได้สามีแต่งงานมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสุขเสมอไป บางทียังมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เราได้คิดทำให้เราได้มีมุมมองที่เฮ้ย อยู่คำว่าเฮ้ยมันจะมีเกิดขึ้นมาทันทีนะคะ ก่อนจะพูดต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามหนิงและอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะ ก่อนจะพูดเหมือนกันขอบคุณเจ้าของเรื่องงามๆนะคะ ที่ได้ส่งข้อความเข้ามาที่ได้ส่งเหตุการณ์เรื่องราวเข้ามาได้ให้เป็นประสบการณ์ให้เป็นแนวคิด ให้มีคำว่าเอออยู่ในใจเกิดขึ้นนะ สำหรับน้องคนนี้ 47 ปีนะคะ 47 ปีได้เดินทางเข้ามาอยู่ในอเมริกาเนี่ย ไม่แก่นะ อยู่ในช่วงระยะเวลาที่มันโอเคพอสมควร เพราะหนิงเดินมาอยู่อเมริกาก็อยู่ที่ประมาณ 44 45 ปีเนาะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ที่น้องบอกว่าสมัยอยู่ไทยนะ ผู้ชายคนนี้แสนดีมากๆ ดีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเปย์ทั้งรักษาสัญญาทั้งมีความรักที่อบอุ่นให้นะคะ ช่วงที่รอวีซ่านะคะ ผู้ชายได้เดินทางไปหาที่ไทยอยู่ตลอดเวลา ความรักมันแบบ มันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกแนบแน่น มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันคือความรักนี่แหละคือความรักนะคะ ตอนที่ช่วงที่รอวีซ่าหลังจากที่ได้วีซ่ามาแล้วนะคะ ก็เดินก็ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่ที่อเมริกา กับสามีนะคะ สามีค่อนข้างเป็นคนมีฐานะนะคะ นี่คือสิ่งที่น้องเล่าให้ฟัง หลังจากที่เดินทางมาอยู่แล้วผ่านไปเอ๊ะ1 เดือน ด้วยโอ้ยลืมบอกไปว่ามาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะคะ แต่งงานที่ไทยแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนมาจดทะเบียนที่อเมริกาก็มาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะ1 เดือนผ่านไป สามีไม่พาไปจดทะเบียนเฮ้ยก็เลยสงสัยว่าเอ้ยถามเขาว่าเฮ้ยทำไม you ไม่พาฉันไปจดทะเบียนล่ะนะสามีก็บอกว่าเฮ้ยกฎของมันคือ 90 วันนะ เราต้องเรียนรู้กันก่อนว่า ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนเอ้าก็ยังสงสัยว่าจะเรียนรู้ทำไมในเมื่ออยู่ไทยก็แสนดีขนาดนี้ ฉันยังไม่ดีพอเหรออ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะความสบายใจทุกสิ่งทุกอย่างก็รอนะคะ จน9ครบเกือบ 90 วัน สามีก็ อีก2ประมาณ 2 อาทิตย์น้องบอกอีก 2 อาทิตย์จะ 90 วัน สามีก็มี แฟ้มหนึ่งแฟ้มมาให้ พร้อมกับผู้ชายแต่งตัวดีเหมือนแต่งตัวดีเลยแหละมา ก็มาบอกว่าเนี่ย ก่อนที่เราจะไปจดทะเบียน you จะต้อง เซ็นเอกสารทั้งหมดนี้คือ1เอกสารบอกไว้ว่าจะต้องไม่รับไม่แตะต้องทรัพย์สมบัติของผู้ชายเลย ห้าม ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง เธอมาแต่ตัว เธอก็ต้องมาได้แต่ตัว เธอต้องหาเอาเองว่าง่าย ๆ นะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือห้ามแตะต้องทรัพย์สมบัติของผู้ชายนะคะ สอง ถ้าเธออยากจะอยู่จะได้จะดีอยู่ที่บ้านหลังนี้ เธอจะต้องเชื่อฟังแล้วก็เคารพสิทธิ์ของสามีทุกอย่างว่าง่ายๆ เหมือนอยู่ในโอวาทว่าง่ายๆ <laughs> นะหนิงก็ไม่รู้เขาก็เล่าให้หนิงฟังแบบนี้นะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในสัญญานั้น ซึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไง ไอ้เราที่การที่น้องจดทะเบียนสมรสมาเนี่ย ก็แน่นอนเราต้องมองถึงความว่าเฮ้ยเราจะต้องเขาฐานะดีน้องก็ต้องอยากได้ถูกไหมเราก็ต้องอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขา แต่ผู้ชายมาบอกว่าห้ามแตะต้องจดทะเบียนแล้วห้ามแตะต้องทรัพย์สมบัติเขา เขาแยกแยะออกไปเลย เธอมาแต่ตัว เธอก็ได้แต่ตัวนะเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรก็หาเอา น้องก็อึ้งไปอยู่แป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าเธอมีเวลาตัดสินใจก่อนที่จะครบ 90 วัน ถ้าครบ 90 วัน ถ้าเธอตัดสินใจก่อน ตัดสินใจเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี ถ้าเธอไม่เซ็นกลับไทย ตามระเบียบ แต่ถ้าเธอเซ็น เธอก็อยู่ได้ น้องเลยส่งข้อความมาถามหนิงแล้วถามว่าหนูควรจะเซ็นหรือไม่เซ็น แต่ถามว่าเขาดีไหมเขาก็ดี แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าถามถึงความรู้สึกหนิง อันนี้หนิงจะพูดถึงความรู้สึกหนิงแล้วก็ความคิดหนิงก่อนนะ ไม่เป็น standard นะ แล้วแต่คน คนที่มีความคิดอื่น หรือเคยมีประสบการณ์เรื่องการเซ็นสัญญาสำหรับอเมริกาหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เป็นแนวทางน้องเลยนะ หรือความคิดอะไรก็ได้ ไม่ใช่สอนแต่เป็นความคิดก็คอมเมนต์ด้านล่าง เอานี้หนิงพูดในความรู้สึกของหนิง ถ้าเป็นหนิง ถ้าให้หนิงเซ็น หนิงมองว่าการมาใช้ชีวิตในอเมริกาเนี่ยมันไม่ง่าย การที่จะเข้ามาอยู่ในอเมริกาเนี่ยก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ถ้าถามถึงหนิงทรัพย์สมบัติหนิงเป็นคนที่มองว่าสมบัติเขา เขาก็ต้องหวงแหละ ไว้อะไรก็แล้วแต่ของเขา แม้แต่สมบัติเราเรายังหวงเลย เรายังไม่อยากให้ใครมาแตะต้องเลย เราก็ต้องเก็บไว้ของเราถูกปะเหมือนกันค่ะ แฟร์ของเขาเราไม่แตะ ของเราเขาก็อย่าแตะ อันนี้คือความคิดหนิงนะ หนิงแฟร์ เพราะฉะนั้นอยากได้อยากอยู่ โอเคเซ็น เราเซ็นและเราอยู่ ให้เขายื่นเอกสารให้ ให้เขาทำอะไรให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่แตะ แต่เราหาเองได้ เราออกไปทำงานได้ ให้เขายื่นเสร็จแล้วได้ green card เราออกไปทำงานนะคะทำงานหาเงิน เราหาเองทำเองหาเอง หลังจากที่เราอยู่ได้เราเป็น citizen แล้ว คุณจะยังไงก็แล้วแต่ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกอย่างที่หนิงพูด ถามหนิงหนิงเซ็นนะ คนอื่นอาจจะไม่เซ็นหรือยังไงแล้วแต่ แต่ตัวหนิงหนิงเซ็น แล้วหนิงจะอยู่แล้วออกไปหางานทำหาเงินด้วยตัวเราเองค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเราเองพูดถึงตอนนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราได้เป็น citizen แล้วคือเรามีสิทธิ์ของเราเต็มที่แล้ว อย่างน้อยแต่งงานกันไปอยู่ได้ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า เขาตายไป เงินโซเชียลเราต้องได้แน่นอน ทรัพย์สมบัติเราเขาไม่แตะ เราไม่แตะของเขา แต่ถ้าคุณมาเพื่อที่คุณอยากจะได้ทรัพย์สินสมบัติของเขา คุณจะทุกข์แล้วคุณจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมฉันต้องทำฉันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอโน่นนี่นั่นคุณอย่าลืมนะคะการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย แน่นอนมันต้องมีอะไรอยู่แล้ว มันต้องมีให้มีอะไรนิดๆหน่อยๆอยู่แล้ว มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นก้อนโต แต่เขาก็ต้องมีให้อยู่แล้วนะคะ ด้วยเราที่เราเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนเราอยู่ด้วยกันถ้าเราดีจริงเนี่ย เขาก็ต้องเห็นความดีของเรามั่งแหละ อย่างน้อยมันก็ต้องมีเงินก้อนให้เรามั่งแหละค่ะ นะ ถ้าเขาไม่มีเลยแล้วคุณก็ต้องทำใจ คนเรามันจะไม่ใจร้ายไส้ละกรรม <laughs> เขาเรียกอะไรไม่ใจร้ายไม่ใจไม่ไส้ละกรรมอะไรขนาดนั้นหรอก มันก็ต้องมีมั่งแหละ พอเราอยู่ด้วยกันนานๆ เห็นความดีของเรา เขาอาจจะเจียดนิดเจียดหน่อยให้ หรือว่าให้มาเป็นก้อนเลยก็ได้ ซึ่งอนาคตเราไม่รู้ อย่าตัด นี่คือความคิดหนิงนะ อย่าตัดสินใจแค่กระดาษใบเดียว ถ้าหนิงเซ็นแล้วหนิงเดินหน้าค่ะ หนิงจะไม่ถอยหลังกลับ หลายคนแต่ถ้าเขาดีด้วยนะ ต้องมองด้วยว่าเขาดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายไหม แต่ถ้าเขาไม่ดีเนี่ยเขาตบเขาตีหรือเขาไม่รักเราเนี่ยโอเค อันนั้นอย่าเซ็นแล้วก็กลับไทย กลับไทยไปเริ่มต้นใหม่ อันนั้นคือความคิดหนิงนะ แต่ถ้าเป็นหนิงถ้าผู้ชายคนนี้ยังเป็นคนแบบนี้อยู่นะยังดีเหมือนที่น้องบอกยังดีต้นเสมอต้นเสมอปลายดีทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ให้แตะทรัพย์สินสมบัติเขาแค่นั้นเอง หนิงอยู่นะ หนิงอยู่นะถ้าเป็นหนิงหนิงอยู่นะ แล้วก็อนาคตอย่างที่หนิงบอกเราไม่รู้อนาคตว่ามันจะเป็นยังไง อยู่แล้วออกไปทำงาน ใช้ชีวิตให้เขาปกติ ถ้าเขายังดูแลเราดี ถ้าเขายัง take care ทุกสิ่งทุกอย่างเราเนี่ย แน่นอนคนเราก็ต้องมีทำมาหากินกันอยู่แล้วนะคะ คนเราอยู่ด้วยกันรักกัน หากินกันได้อยู่แล้ว กระดาษแผ่นเดียวนะคะ มันไม่ได้ตัดอนาคตคุณไม่แน่นะเขาอาจจะไปทำพินัยกรรมหลังจากที่ได้อยู่ด้วยกันนานเห็นความดีของเราเห็นความดูแลเอาใจใส่ของเราแล้วเนี่ย อาจจะไปทำใหม่ มันทำใหม่ได้ทุกเวลานะคะ กระดาษเนี่ย จริงๆไอ้กระดาษเนี่ยมันเหลือพินัยกรรมจะทำกี่รอบก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับตรงนี้ อันนี้คือความคิดหนิงนะพูดและย้ำคนอื่นอาจจะคิดยังไงแล้ว แต่คุณเลยแต่ตัวหนิงหนิงมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้น อย่าตัดสินใจ อย่าตัดสินแค่ตรงนี้ แต่ดูลางๆว่า ผู้ชายคนนี้เขาดีกับเราจริงไหม ดูที่ตัวตนของเขาดูที่การกระทำของเขาว่าเขาดีกับเราอยู่ ถ้าเขาไม่ดี โอเค ไปกลับ แต่ถ้าเขาดีเดินหน้า เดินหน้าเลยค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ไปแล้ว บ๊ายบาย